เรามาลองกันนะครับผมคลิปเดียวจบ เย้เนี่ยเอาใหม่สิ มาขึ้นทัวริงเราก็ต้องเหยียบพักเท้านะครับผม มาลองครั้งแรกด้วยทัวริง ไม่เคยลองเหมือนกันนะจ๊ะ มา เรามาลองดูนะครับผม ไอสัตว์โคตรใหญ่คนละ feel กับ CB 500เลย โอ้เกียร์อยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็ล้มแล้ว เฮ้ย โคตรได้เลย ไปนะผมโอ้โห จ้าเหลือเกิน กูก็ไม่เคยขี่ทัวริงขนาดนี้เฮีย โอ้โห น่ากลัวป่ะ ลองเบรกก่อน ABS นุ่มป่ะ เฮ้ยมันเบาชิบหายว่ะ เฮ้ย ขอลองเอา feel เฉยๆ เฮ้ยท้อโคตรมันอ่ะ เออเป็น feel ที่ดีนะ ลองยืนขี่สิ ยีเข้ โคตรมัน โอเค อ๋อไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ ไอ้เหี้ยคนเยอะว่ะ ไปไหนต่อ ปวดไปสวนแผนเลยตรงนู้นใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
อย่างไกลอ่ะ ไป ไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่รู้จะไปทางไหนล่ะ โคตรมัน มันเกิน มัน ชอบ feeling แบบสองสูบอย่างนี้ว่ะเสียงเหมือนสามสูบจัด แต่ช่วงหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามันยังแบบเฉยๆอ่ะแบบไม่รู้สึกว่าอะไรเลย มันดีนะช่วงหน้าแบบนิ่มจัดแบบไม่รู้ว่าแม่งข้างหน้าเนี่ยเป็นทางขรุขระเลย smooth ดีเป็นรถแบบสูบเรียงเนี่ย เวลาหมอบไม่ต้องหมอบไปเฮียคันนี้ ชิลจัด มาแล้วได้เวลาทาง adventure แล้ว โอ้ โคตรชิล ไปทางไหนหรอ บนไม่นู่นป่ะ จั่ว <laughs> นิ่มจัด กูบอกว่า ทางซ้ายก็ได้ ได้ feel แล้วได้ feel แล้ว แต่เวลาเลี้ยวทางแคบนี่มันหนักว่ะ โอ้โห110นิ่งๆ เฮีย จับ feeling ได้แล้วเอาเสียงเมื่อกี้เราไม่ได้พูดนะ แต่มันก็เป็น feeling ที่แบบสนุกดี โคตรชิล เอาแบบไปเดินที่ไกลๆนี่คือชิลมากรู้แล้วทำไมคนออก touring กันแบบพออายุเยอะมา เนาะส่วนมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็ออก touring กันแล้ว อาจจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งแหละ เป็น feel แบบ feel ดีนะ feel โคตรดีอ่ะ แต่วิสัยทัศน์การมองเห็นผมอาจจะไม่ชินมั้ง แบบมันดู ไม่กว้างเท่าไหร่หรือเป็นเพราะชิวมันใหญ่ไปวะหรือมันเล็กไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปแล้ว แต่กินน้ำมันนะคันนี้เขาบอกว่ากินน้ำมัน แต่ว่าอธิบายตอนนี้กำลังแบบเงียบๆคือไม่ใช่อะไรนะคือจับ feeling อยู่ ว่ามันเป็นยังไง รู้หลักๆแค่ว่ามันเวลาขี่ทางตรงมัน control เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันเบาอยู่แต่ว่า ทางแคบเนี่ยเวลาเลี้ยว แบบหักแฮนด์อ่ะอาจจะหนักนิดนึง Benelli มันเป็นรถหนักอยู่นะ จะว่าไป เป็น feel ที่ดีเดี๋ยวเราค่อยลงไปตอน ขี่เสร็จก่อนเราค่อยอธิบาย ฮะ จัดไป ไอ้สัส เกียร์ว่าเอาได้ โอเค เมาอย่างมันมันอย่างเมาเมามัน ทุยมา โคตรสุด โอ้โหขี่แล้วกูเหนื่อยวะเฮีย
ยืนก่อนเย็น
เกือบเตะได้ก็เขินเลยเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวยืนก่อน อย่าพักเท้ายืน
แม่งเตะซะแรงเลย ไอ้เหี้ย
เท้าไว้เท้าไว้เดี๋ยวยุเลยยุเลย
โอเค เอาปิดชิวก่อนเนี่ย กูเตะพักเท้าเป็นรถสปอร์ตเลย
เป็นไง ผู้ชม
เออ มันดีมันดี
พอเป็นการไหมครับ
อะไรนะ ยังเก่งอยู่ยังเก่งอยู่ เพราะมันเป็นรถทัวริงอะฮะ
CB 500F 500X ที่คุณไปขี่มาเป็นไงบ้างครับ
คนละ feel เลยนะ
คนละ feel เลยอันนี้แบบ
ตามไม่ทันอ่ะ
เออทั้งแรง เอาง่ายตามไม่ทัน แรงก็ได้อยู่ช่วงกลางมันมาดีนะเออช่วงกลางๆรอบ ขึ้นมาดีอยู่ แต่แค่นี้เออเหมือนที่ว่าเลยบิดหักสุดปุ๊บแม่งหนัก หนักหนักต้องแบบเลี้ยวกว้างๆหน่อยถึง
คนส่วนมากที่ล้มแปะก็จะแบบหักสุดได้แล้วก็แปะลงเลย
น้ำหนักเนาะ
ใช่ครับ
เออ เข้าใจอยู่
หายากมาก
หนักหนัก
ที่ภาคอีสานนี้ไม่มีเห็นเลยมั้งสีดำแบบ
ใช่ ยังไม่เห็นส่วนมากเห็นแต่สีขาว
สีขาวเจ๊บ่อย
จริง
เซฟอยู่
ตามยังไงก็ตามไม่ทัน
อย่าว่าเหรอเว้ย
อยู่นานไหม
อันไหน น่าจะพักแล้ว
แล้วขับสปอร์ตไปแล้วแฟนอ่ะ
ฮะอย่าว่าเว้ย
จริงๆคมแหละ
โอเคโอเค